สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi Run Flash นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน LED นะคะ ไฟต่ำค่ะ โปรเจคเตอร์จากทางร้านมีสูงต่ำในตัว เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันค่ะ ไฟสูงค่ะ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ ไฟสูงค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Mazda 2 นะคะ ลูกค้าได้ทำการติดตั้ง Projector Bi-LED นะคะ Phoenix Pro Max 55 วัตต์นะคะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บเลยนะคะ พร้อมกับ Daylight Audi Run Flash นะคะ ปิดไฟต่ำเปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็น step turning ไฟเลี้ยววิ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมแสงหน้ารถอีกทีค่ะ ไฟต่ำค่ะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะคะ ไฟสูงค่ะ สวยงามค่ะ สนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ